Action ตอนที่เรียกเนี่ยวิธีเรียกเรียกยังไงแล้ววิธี ทำให้เขาสนใจไปทำไงเดี๋ยวนะขยับไปอีกหน่อยไหม มันอาจจะใกล้คนดูเกินไป
ไงวันนี้
พร้อมเดี๋ยวก่อนนะ exercise เนี้ยครูเคยใช้กับเด็กอายุหกขวบเล่นกันดีมาก
อะไร
ไม่มีการหลุด character เลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีการกดดันเลย
แล้วเรื่อง เรื่องเรื่องเล่าสิบนาทีจ้ะเด็กเด็กหกขวบจ้ะเล่นกันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยจ้ะ
เอ้ย
เพราะฉะนั้น
ไม่มีการกดดันเลย
ไม่กดดันเลยเพราะฉะนั้นจุดจุดจุดเติมคำในช่องว่าง พร้อม action โอ้ยเสียวเบา
ครับพี่ไปเลยครับ
อ่าไปฟิวเจอร์พาร์คครับ
ครับขึ้นเลยครับ
ไม่มีคนพวกนี้แล้วอยู่ใน character
เออพี่ครับเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับมันร้อนนะครับ
อ๋อครับ
พี่
ครับ
เบาเบาเบาเพลงให้หน่อยครับเสียงดังไป ขอขอเปลี่ยนขึ้นที่ผมไม่เอาลูกทุ่งอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้เปิดผมฟังเพลงร็อกครับ
อันนี้คือการปฏิเสธข้อที่หนึ่งถ้าใครก็แล้วแต่ที่พูดมาว่ายังไงเราต้อง
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจากบ้านครับ
อืมบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ห้ามปฏิเสธถ้าเขาบอกลูกทุ่งก็ต้องบอกว่าลูกทุ่ง
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเมื่อกี้ครับที่เดินข้ามมาครับ
อ๋อครับผม
พี่ครับ
ครับ
ลดลดลดกระจกได้ไหมผมหายใจไม่ออกครับแอร์พี่เหม็นนะครับ
อ๋อได้ครับ โอเคนะครับ
ครับ
พี่ว่าควันรถมันเยอะนะแต่มลพิษเยอะมากครับ
ผมว่ามันเหม็นมาจากในรถเลยครับ
อืม
พี่พี่ขับแท็กซี่ตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อแต่เช้าเย็นๆนะครับ
อืมรถรถนี่เป็น
แล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่ช่วง
รถนี่เป็นรถเช่าหรือรถของพี่เองครับ
อ๋อรถพี่เองสิน้อง
อ๋อ
<laughs> ขนาดนี้เราซื้อมาโอ้ยถ้าเอาไปเช่าตรงนี้มันไม่คุ้มวันละนี่
ผมก็ว่างั้นแหละแต่ผมผมว่านะพี่พี่น่าจะเปลี่ยนแอร์นะเพราะว่า มีอะไรเข้าไปตายในแอร์
โอ้แอร์พี่มันเก่าแล้วมันยังไม่ได้เติมน้ำแอร์เลยขอโทษพี่นะครับขอโทษอืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรียนอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อมอกรุงเทพครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยกลับรถตรงโลตัสนะครับแล้วก็จอดหน้าห้างไม่ต้องเข้าไปนะครับผมขี้เกียจรอรถติดครับ
อ๋อได้ครับนี่ก็ติดนะมัน โอ้ยวันนี้วันอะไรเนี่ย
พี่ครับ
ครับ
แวะแวะเข้าปั๊มได้ไหมครับผม ปวดฉี่อะครับ
เอารถติดอยู่ครับเห็นไหมครับรอแป๊บนึงฮะ
แค่แป๊บนึงฉี่จะลาดละเนี่ยครับชิดซ้ายให้หน่อยครับ
แป๊บนึงนะครับ โอ้ย
หรือมีขวดน้ำก็ได้ครับขอขอขวดผมก็ได้สักขวดนึงครับขอบคุณครับ พี่พี่หลับหันหน้าไปทางนู้นได้ไหมครับ
เอารถก็ชนนี่ครับ โอ้น้องนี่
จอดข้างทางก่อนได้ไหมครับ
ไอ้น้องเรียนโรงเรียนวัดหรือเปล่าเนี่ยน้องเห็นข้างหน้าหรือเปล่าครับรถข้างหน้าก็ยังเยอะแยะพี่หันหน้าไปทางนู้นก็ชนสิครับ
อ้าวพี่ครับ พี่ครับรบกวนทิ้งไปฝั่งนู้นหน่อยครับเสร็จแล้วครับ
เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนครับเอากองไว้ตรงนั้นฮะ
เดี๋ยวรถพี่กลิ่นมีกลิ่นนะครับ
โอ้ยมันก็มีกลิ่นแต่แรกที่น้องบอกแล้วแหละครับ
พี่ก็ฉีกเงี้ย
โอ้โห ขับรถยังไงเนี่ย
พี่เป็นโรคชักกระตุกแล้วครับเนี่ย
น้องไม่เห็นแล้วมันเบรกตัดหน้าเรานะเออ
อ๋อผมไม่เห็นครับผมนั่งคุยเอง
เฮ้ยขับรถอะไรวะน่ะ ขับรถอีกทีดิ
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่โหใจร้อนมากขับรถ
อยู่คนเดียว
ใจ
น้องน้องไม่ต้องตบพี่พี่เป็นคนอารมณ์แรงอย่างนี้แหละ
เออผมผมเป็นผู้โดยสารนะฝากชีวิตด้วยกับพี่นะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรมาพี่รอทุกคน
รอดรอด รอดจากโรงพยาบาลหรือยังไงครับ
น้องถามไปแปลกๆไปเนี่ยฮะ
อ่ะครับครับ
แปลกๆนะเนี่ย
ขับรถต่อไปครับ
ไม่ถาม
พี่ไม่ต้องส่งผมที่ฟิวแล้วส่งผมแค่เซียพอเดี๋ยวผมเดินไปดีกว่า
เสียมอยู่ตรงไหน
ก่อนฟิลไงครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับจะถึงแล้วอีกนิดนึงเนี่ยครับชิดซ้ายขึ้นสะพานชิดซ้ายถึงแล้วครับ
อ๋อ เสียเสียอ๋อโอเคครับโอเค ต้องยูเทิร์นไหมครับ
ไม่ต้องครับตรงเลยครับ
อ๋อโอเคฮะ
ไหวไหวไหมครับ
หกสิบบาทครับ
อ๋อครับ ไม่ต้องทอนหรอกครับพี่ เอาไว้รักษาพยาบาลพี่นะครับ ขอบคุณครับมีโอกาสจะไม่ใช้บริการครับ
น้องน้องน้อง ลืมกระเป๋าครับ
อ๋อขอโทษนะครับ
อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน
อีกแล้วอะไร
อ่ะเชื่อใครไม่เชื่อใคร
มีการตะโกนว่าเฮ้ยคนดีๆ
เชื่อตอง
เขาเก็บรายละเอียด
ตลกพี่ตองอ่ะ
พี่ตองอะดี character ดีวิธีการคิดเรื่องราวดีหมดเลยแต่มีหลุดตอนหยิบขวดน้ำ
มีการอะไร เออยิ้มยิ่งอ่ะ
ไม่ไงตอนแรกเนี่ยผมว่า ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งผมจะหยิบขวดน้ำอยู่แล้วไงเออผมจะหยิบขวดน้ำอยู่แล้วไง
แต่เขาดันอ่านใจเราไง
ใช่
ก็เลยหลุดเออ ถังเบียร์ ถังเบียร์หลุดกระจายเลยอะ แต่แต่เนี้ยเขาปราบเซียนแต่เขาปราบเซียนคนละแบบคือเขาไวมาก
ขำ
เพราะฉะนั้นเวลาเล่นกับคนที่ไวแบบเนี้ยสติต้องดีแล้ว reaction ถังเบียร์ไม่มีเขาละเอียดมากขนาดที่แบบเบรกอะจริงถังเบียร์ต้องเล่นไปกับเขาแล้วดันไปถามเขาว่าพี่เป็นชักกระตุกเหรอครับเหมือนอยู่รถคนละคันทันที
พี่เป็นชักกระตุกแล้วเล่นเลยเล่นเลยรถเขาปาดหน้าไม่เห็นเลยเฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย
อืม improvise
ใหญ่สุด
ใหญ่มาก แต่ improvise อะมันยังต้องเอา action reaction ฟังได้ยินมองให้เห็นเหมือนกันจินตนาการความเชื่อทุกอย่างมันต้องเอามาใช้ อันนี้จริงๆกึ่งกึ่งกึ่งละครอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ จบสนุกมีเรื่องราว มีขึ้นต้นตรงกลางตอนท้าย ซึ่งถังเบียร์มาดีๆตอนท้าย ตอนที่แบบเริ่มไม่ขำพี่ตองและเริ่มแบบมีเอ่อ action reaction ไอ้ตรงนั้นน่ะดี คนต่อไป อันนี้โอเคนะ ไม่เป็นไร เพราะถือว่าเป็นคู่แรกอ่ะพี่ตองเข้ามา คู่ต่อไปยากขึ้นเรื่อยๆ ห้ามหลุดนะจ๊ะ
พี่หญิงว่า
มี character ที่น่าสนใจ นี่ยังเป็นเวอร์อยู่เลยนะ นี่เอาเวอร์ขึ้นไปเล่นนี่ ไม่ create character ใหม่เลยนะ อ่ะถังเบียร์ขึ้นไปขับ
อ้าว
ต้องเป็นคนขับ
เอาแล้วไง
คนต่อไปต้องเล่นทุกคนอยู่ดี หนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
เอาเจอฝรั่งแล้วไง
เอาแล้วไง
เดี๋ยวลองดู
โอ้ยนั่นไม่ได้แน่
อ่ะ
แล้ว
เลย
แล้วโจทย์โจทย์คืออะไรนะ
เพราะ สร้าง character ขึ้นมาเองเลย improvise
อ๋ออ๋ออ๋อคืออะไร
แค่กำหนดอย่างเดียวคือคือเอ่อรถแท็กซี่ แค่กำหนดสถานที่ location เดียวคือแท็กซี่ แต่ว่าที่เหลือเป็นเราสร้างเข้าไป character ความต้องการ need ว่าจะไปที่ไหน อะไรยังไงคุย improvise ไป
อ๋อโอเค
โอเค
อย่าเล่นให้มันยาก
ไม่ไม่
อ่ะพร้อม สมาธิ
สวัสดีครับ ไปไหนครับ
ไปไปทองหล่อไหมฮะไปไปไป
ไปไหนนะครับ ทองหล่อเหรอ อ๋อ ขึ้นขึ้นได้เลยครับ
เออที่ร้านร้านร้านที่เที่ยวอะครับ
ได้ครับ
ครับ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 ตรงตรงตรงนั้นนะครับครับ
ขึ้นมาครับ อ่า พี่ไม่เปิดประตูแล้วครับ
ถูก
ผมยังไม่ได้ <coughs> มันล็อกอะพี่
อ๋อ สักครู่ครับ ครับ เชิญครับ
อืม ครับผม
รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
เออไปหนึ่งไปหนึ่ง
แหมวันนี้
ฮัลโหลเออเออ ฮัลโหลฮัลโหลไปหนึ่งเออเออกำลังกำลังมานะ เฮ้ยเปิดเปิดเปิดขวดไว้เลยเออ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 กำลังมากำลังมารถรถรถมันเยอะ เออเออ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย จริงป่ะเออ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 บอกบอกให้มันอยู่เว้ยเออเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกัน พี่พี่เร็วๆหน่อยนะ
ครับครับครับได้ครับ นี่น้องเพิ่งมาจากไหนครับเนี่ย
อ้าวก็ ผมวิ่งไปรับผมหน้าบ้าน
อ๋อรู้ครับแต่ หมายถึงน้อง ขอโทษทีครับ ผมคงสับสนนะครับ
ครับ พี่พี่เปิดแบบ หนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นผมอยากเบลแบบนิดนึงอ่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ครับ
ผมจะไปเต้นคืนเนี่ย
ได้ครับ
เราเราเร่งแอร์นิดนึงนะครับผมร้อน
ได้ได้ครับได้ครับ
โหน่ารักว่ะ เออ เฮ้ยพี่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 
อ๋ออ๋อผมผมขับรถ
น่าน่าน่ารักว่ะ
ขับรถอยู่ครับผมผมมองโทรศัพท์ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ ได้เจอคืนนี้
ครับอ๋อน่ารักครับผมครับ
เออเออสุดยอด
เพลงเสียงดังไปไหมครับ
โอเคโอเคโอเคเปิดจริงๆดังดังกว่านี้ก็ได้
ครับครับ
ดังดังกว่านี้นึง โอ้ย อะไร
โอ้ขอโทษขอโทษด้วยครับ อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษครับ อ๋อพอดีผมจะไปส่งผู้โดยสารนะครับ ค่ะอ๋อ
ทำไมอะพี่
น้องไม่ได้คาดเข็มขัดไงครับ
อ๋อ
อ๋อผมผมขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ครับผมขอโทษนะครับผมต้องไปส่งผู้โดยสารนะครับ อ๋อ
อืม
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆคาดเข็มขัดด้วยครับ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวอันนี้ข้างล่างรถติดจะขึ้นทางด่วนไหมครับผม
ขึ้นขึ้นขึ้นเลยครับให้เร็วที่สุดเลยครับ
อ๋อครับแต่ว่าต้องใช้เงินของผู้โดยสารนะครับจ่ายค่าทางโอเคครับได้ครับ
ได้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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้เท่าไหร่นะครับทางด่วนเนี่ย
อ๋อหกสิบบาทครับ
ไปไป สิบยี่สิบ
หกสิบพอดีนะครับ
หกสิบพอดีครับ พี่เร่งไปเลยนะ
แม่ฝนตกเดี๋ยว ผมต้องชะลอความเร็วลงหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะลื่นนะครับ
คือขาไป ขามันไป
น้องน้องไหวปะครับ
ไหวอะไหวไหวผมผมแค่อยากเที่ยวไม่ไม่เที่ยวมานานแล้วพี่
อ๋อ เอาละครับอีกแป๊บนึงนะครับโอ้รถติดจังเลยซอยนี้
เออ โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ ไม่พอดีผมเพิ่งเพิ่งออกมาจากบ้าน เอ เอฟ ไงเราแบบไม่ได้เที่ยวมานานแล้ว
อืมอ๋อครับครับ
อยากจะเที่ยวมากเพื่อนเพื่อน
เป็นไงบ้างครับในบ้าน
เอารถไม่
รถติดไงครับ
ไม่ต้องอธิบายคนดู
ก็
เดี๋ยวเขารู้เองทำให้เขาดู
โอเคครับก็โอเคก็ก็สนุกสนุกมากครับพี่พี่ได้ดูป่ะฮะ
อ๋อได้ดูครับ
อ้าวแล้วแล้วจำผมไม่ได้อะ
ผมผมจำไม่ได้ครับแต่ผมดูจากครูร่มไงครับได้ข่าวว่าครูร่มสอน acting ดีมากเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ผมมารู้สึกคือร่ม
โอ้เหรอครับ
อืมใช่ใช่
ครูร่มตัวจริงสวยไหมครับ พอรักไหม ครับ
จริงแบบ
โอ้
เออ
เอาครับจะถึงแล้วนะครับจอดด้านไหนดีครับผม
อืม เออ เออไม่ใช่ร้านนี้ครับไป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 อันนู้นได้ไหมครับอันนู้นอ่ะ อันนู้นเลยตรงไกลๆที่มัน
เดี๋ยวนะครับ
เป็นไง
อ๋อป้ายสีเหลืองๆข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ผมผมไม่รู้ชื่อร้านนะครับคือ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 แบบเพื่อนแค่บอกว่าส่งไอ้
อันไหนเดี๋ยวผมขอดูทีครับ
location บนบน WhatsApp มา
อ๋อได้ครับได้ครับโอเคครับ ร้านข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
หรือว่านั่นมันคือ
โอเคครับ
ใช่อ่าอ่าที่อ่าใช่ใช่ป้ายป้ายป้ายที่มันมีอ่าอ่าใช่ที่มันมี
โอเค
ครับครับอันนี้ครับ
คอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวคอมเมนต์ด้วย
ครับ
อันนี้ครับ
ถึงแล้วครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
เป็นนะ
เอาใบเสร็จไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
รอ ครับผม
ผมทอนให้นะครับ
ขอบคุณเอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาไปเลยเอาไปเลยโชค
ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับโชคดีนะครับน้อง
โชคดีโชคดีครับโชคดี
โชคดีครับ
ผมครับ
กว่าจะจบนี่ไม่จบนี่นี่ก็จะจบ
เดี๋ยวยืนนู่นก่อน อ่าเชื่อใครไม่เชื่อใครและ detail อะไรที่ขาดหายไป
ไม่ค่อย
อ่าเมื่อกี้พี่ถังเห็นบนๆอยู่พูดออกมาแล้ว
เขาก็เหยียบเขาเหยียบคลัตช์ตลอด
ฉันขับรถไม่เป็น
เหยียบแต่เบรก
ตอนแรกเขาเปิด
เหยียบจะเบรกเหยียบจะคลัตช์
จี พี อาร์ เอส อ่ะนะตอนที่เขาเปิดยังไงเขาไม่วางเลยนะเขาแล้วขับต่อเลยนะ
อ่า อยู่ดี จี พี เอส ก็ลอยไป
อย่างเงี้ยตามจริงเลย
เป็น จี พี เอส พิเศษอ่า แล้วอะไรอีกสาวๆเงียบใช่ มีไหมเชื่อหมดทั้งสองอัน
เล่นละเอียด
วิธีมันเล่นละเอียด
ละเอียดมาก
อืม
ทุกอย่าง
แล้วอะไรอีก
เป็น ชอบไปเลย
ถังเบียร์จะชอบแบบมองคนดูสั่งแบบ
อ่า
ตามเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
มีอธิบายคนดูด้วยนะครับขับอยู่
จริงๆรู้แหละว่ารถติดรู้รู้ว่ารถติด
รถมันติด อืมจริงๆมันไม่แปลกที่คนดูจะสงสัยการกระทำของตัวละครบางครั้งแต่คนตัวละครจะเป็นคนทำให้เคลียร์เองว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยที่ไม่ต้องหันมาบอกว่านี่จริงๆฉันฉี่อยู่นะฉันเลยไม่อยู่ในซีนอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเป็นไปไม่ได้อะนึกออกไหมเราต้องทำให้คนดูรู้อะ
ลองพูดว่า
อ่ามันมีหลายๆอย่างมันไม่ถูกมันไม่ถูกเล่าในซีน อันเดียวที่จะคอมเมนต์คือเรา improvise ไม่มีไม่มีจุด peak ทำให้ความน่าสนใจของเรื่องไม่มี
ใช่ใช่
มันสร้างความน่าสนใจเกิดจากอะไร เกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่เรียกว่า conflict ระหว่างตัวละครหรือระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างตัวละครระหว่างความต้องการเราต้องการให้เร็วแต่เราไปเร็วกว่านี้ไม่ได้ฝนตกคือเห็นแล้วล่ะพยายามสร้างอุปสรรคอะไรบางอย่างแต่เราก็ลืมมันไป พอลืมมันไปปุ๊บมันจะกลายเป็นสร้างขึ้นมาทำไม อันนี้คือลักษณะของคนดูเนาะสร้างขึ้นมาทำไมแล้วฝนตกแต่ไม่ถูกนำมาใช้ จำไว้นะว่าคนเขียนบทหรือผู้กำกับไม่เคยสร้างอะไรขึ้นมาลอยๆ ทุกอย่างมีความหมายต่อเรื่องราวถ้าจะสร้างฝนให้ตกต้องมีเหตุผลฝนตกนั่นหมายความว่ารถติดรถติดปุ๊บทำให้เขา ไม่ไม่สามารถไปได้ตามนัดเพื่อนหรืออะไรเมื่อกี้มีสองคนนี้ซึ่งในฐานะคนดูนี่เขาเรียกว่าคนดูที่คิดตาม หันไปยืนคุยกันขนาดนั้นในขณะขับรถตุ้มเขาตุ้มไปแล้วคือรถมันต้องชนแล้วล่ะ
ไม่อันอันจอดข้างร้านที่ร้านปิดเนี่ยครับ
อ่ะงั้นต้องทำให้ชัดอันเนี้ยพอไม่ชัดปุ๊บคนดูรู้สึกว่าทำไมรถไม่ชน
เอาแบบมือขับเองเลยครับพี่
เออแต่มือไปอย่างนี้นะ
อืม
ถูกป่ะ
เฮ้ย
ถ้าจะหยุดต้องหยุดอ่าอันนี้โอเคอันนี้แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆดีคู่แรกๆอย่างนี้โอเคอ่ะออกมาพี่เทมขึ้นไป ผู้หญิง
คุณครับ <laughs>
ดีมาก ไม่ทัน เล่นใหญ่เล่นใหญ่
หาคนส่งดีไง
เออ
ต้องหาคนส่งดีก่อน
เอาเรื่องเอาราวนะ
ค่าหกค่าของหยกอยู่นี่มา
เดี๋ยวก่อน ต้องมีเรื่องราวต้องมีปัญหาต้องมีความสนุกสนานและมี character โอเค แต่ไม่ต้องไม่ต้องสร้างปัญหาตลอดเวลาแล้วไม่แก้เลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะ โอเคพร้อม action
ไปไหนครับ
ไป <coughs> สุขุมวิทพี่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
เอาไว้ จะจะจะครับผมครับผม
ใช่ใช่ เออ เออ พี่มีน้ำเปล่าปะ
อืมแป๊บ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 นึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวรอรถเดี๋ยวผมผมออกรถแป๊บนึง
มีบ้านในรถอะ มึนหัวว่ะ
ได้
เร็วนิดนึงพี่เร็วนิดนึง
น้ำเปล่าใช่ไหมครับเดี๋ยวนะแป๊บแป๊บนึงครับ
เออกำลังไปแป๊บนึง ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยอยู่ห้องเพื่อนตลอดเลย จริงๆห้องเพื่อนห้องเพื่อน เออเออ เดี๋ยวแป๊บนึงจะถึงแล้ว พี่ก็รีบพี่ก็รีบมากแล้วเนี่ยอยู่บนแท็กซี่จริงๆเดี๋ยวถ่ายรูปดูแป๊บหนึ่งแค่นี้ โทษนะพี่โอ้มือสั่น ถ่ายรูปหน่อยนะโอเค
ไม่ได้หวีผมอะไรเลย
ฮัลโหล เออ ดูรูปดูรูปด้วยนั่นแหละ แค่นี้โอเคนะ เออ ปกติไม่ได้เป็นไรปกติโอเคโอเค จ้าจ้าจ้าเจอกันจ้าจ้า จ้าจ้า พี่พี่ขับรถ มันมันมึนหัวไหม
อืม เร่งแอร์ให้มาฮะ
เออเออรู้ขอบคุณขอบคุณแล้วกันนะ อะไรวะ อะไร รีบไปอยู่เนี่ย เออ เพิ่งทำงานเสร็จใจเย็นดิ โอ้โห มาที่จากห้องเพื่อนเลยสาบานห้องเพื่อนเลยถามพี่เขาแม่พี่มาจากห้องเพื่อนเลยแน่นอนมากจริงๆไม่ได้กินเหล้าสักแอะสักนิดไม่มีปกติเสียงมันปกติปกติ ปกติไง เธอไม่งอนดิหวะ เฮ้ย เรื่องไร้สาระจริง ทำไมอ่ะ ไม่เอาก็กำลังไปไงคะ มันไม่ได้กินเหล้าจริงไม่ได้กินสาบานสาบาน จริงจริง เออ ไม่เอาไม่เอาอย่า พี่ขับเร็วๆนี่
นี่ รถมันติดครับ เส้นนี้ผมไม่ค่อยวิ่งอ่ะมันจะติดตลอดเลยสุขุมวิทเนี่ยไม่ค่อยวิ่งผมไม่ชอบ
เออเออเออ ครับพี่ ก็เบี่ยงออกไปดิพี่นิดเดียวเองอะ
เดี๋ยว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  ไฟแดงอยู่ครับไฟแดงอยู่
ฝ่าไปเลยไฟแดงนิดเดียวไม่มีตำรวจตรงเนี้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาผมเดี๋ยวผมโดนจริงๆผมเคยโดนมาแล้ว
พี่นิดเดียวจริงช่วยหน่อย
ผมผมเคยโดนมาแล้วครับผมทำให้
หรอ รีบจริงรีบรีบพี่รีบมากจริง แท็กซี่อะไรมันขับช้า
มีมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับผมไปส่งตรงนั้นได้แล้วถ้าคุณรีบ
ต้องรีบทำยังไงอะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเพิ่งกดขอร้องขอร้อง โอเคโอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะนะคะ ก็บอกแป๊บเดียวไงแป๊บเดียวอะไม่เข้าใจเหรอรีบแล้วอะ ปกติเนี่ยปกติไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเหรอ อ้าว อ้าวไม่ได้พี่รีบรีบเลยไง
คุณคุณคุณไปเลยไปเลยครับ
โอ๊ย
นะครับ
เร็วกว่านี้ขับไปดิ
เดี๋ยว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 ถึง
ขับไปนู่นน่ะ
โอ้ย
ไม่ลงต่อไปต่อไม่ลง
โอ้ย คุณคุณคุณ
ไม่ลง
ผมขับผมขับไม่ได้แบบนี้จริงๆเป็น
จะลงจะขับไม่ขับ
ผมผมขับแต่คุณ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 
จะขับไม่ขับ
คุณเงียบนิดนึง
ไม่ขับจะขับไม่ขับ
ฮะ
ขับต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับโอเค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 ครับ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 
เร็วเร็ว มันปิดเครื่องไปแล้วเนี่ย
ไม่ครับ นี่ใหญ่สุดคุณเลย เป็นอะไรครับ
เร็วเร็ว ป้าไปเลย เหยียบเหยียบมันได้ไหมเหยียบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย อุ้ย
ไปอีกไปอีกไปมันเอาไปไปอีกไป เอาอีก
ครับครับ นี่เกียร์ที่ห้าแล้วครับผมไม่มีเกียร์หกแล้ว
มันปิดเครื่องไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บถึงแล้วครับ เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมเจ็ดสิบเอ็ดนี่หกสิบห้าแล้วอันนี้อีกฝ่ายอีกฝ่ายแดงอัน ฮะ เฮ้ย อุ้ย อืม นี่นี่เดี๋ยวออก
เครื่องมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหคุณ รถผมอะ เดี๋ยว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 ยังไม่ได้จ่ายเลยแป๊บนึง
ไปนู่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ย เหม็นจริงเลย
เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ดี นี่ detail เนาะอ่ะเชื่อไม่เชื่อ
เชื่อหมดเลย สงสารคนขับแท็กซี่อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
พอพอเรื่องกับ character มันน่าสนใจปุ๊บ detail คนดูลืมได้ อย่าง มันมีอาการ overact อยู่แต่ว่ามันเข้าใจได้แบบตัวละครที่เมาเนาะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง อะไรอย่างงี้โอเค อ้วกเสร็จเอามือจับอ้วกตัวเองแล้วยังเดินออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ก็โอเค อืม อ่ะ คนอื่นเชื่อหมดไม่มีอะไรให้คอมเมนต์เลย ดูสนุกเวลามันจะไม่ทันคู่ถัดไปเลยมาลงมา ไปเป็นคู่เลยไปเป็นแพ็กเกจ
ไปเลย
เปล่าเซียนวะเนี่ย พี่เบล เต้ยก่อนเต้ยก่อน
เต้ยหงหยกใช่ไหม
เฮ้ยคนนั้นเล่นใหญ่นะคิดดีๆนะจะเล่นกับเตยเล่นกับพี่เตยอ่ะ
ไปเลย
นี่ก็
อ้าว